น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วปลายังเยอะเลย
ไหนล่ะ
นี่ไง
อยู่ตรงไหนไม่เอาแบบวันนั้นนะไม่เจอปลาน่ะ
ได้พี่ปื้มมัน
จริงเหรออุ้ยอุ้ยลูกปลาช่อนจริงๆทุกคนเห็นไหม ยังยื้อ
2-3 ตัว
2-3 ตัวเลยอยู่ตรงนั้น
ดำนั่นไหมนั่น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 
ไหน นั่นใต้นั้นตัวใหญ่นะเอาตัวไหนตัวนี้มีที่ซ่อนเยอะอยู่นะเพื่อนๆตอนนี้น้ำท่วมเยอะเริ่มเยอะปีนี้มาช้าซะหน่อยแต่มีปลาเยอะเหมือนเดิม ตรงนี้ไหมตรงนี้มีที่ซ่อนนะ
ให้ตรงนี้ได้ไหม
ตรงนู้นดีกว่าพี่ปื้มตรงนู้นตัวนู้นง่ายกว่า
เคาะไปอย่างนี้
ตรงนี้เขาเข้าที่ซ่อนโอ้โห3 ตัว 4 ตัว เข้าไปแล้วนู่นตัวนู้นเลยตัวนั้นเห็นชัดเจนตัวใหญ่
เดี๋ยวปื้มเอา
ปลา
ใหญ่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 
ตรงนู้นแล้วแม่จะรัดตรงนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่3 คนเลยนะ ตาแดงเลยอุ้ยมุดเข้าไปทางนู้นแล้วแม่ครับดักข้างหลัง เอานะ ไม่เข้าอยู่ใต้นั้นแหละ ไปเพิ่มเอาเข้าไหม
ไม่เข้า
โอ้หายไปไหนอ่ะ
เร็วอ่ะเขาเร็ว
เราจะต้องเร็ว
เราต้องเร็วกว่านี้ ปลาเยอะนะแต่เราต้องได้นะ
เอานี่ไงเต็มเลย
โอ้ตัวนี้เข้าที่ตื้นตัวนี้เข้าที่โอ้ย ยังไง
ตรงนี้เป็น10
โอ้เป็นฝูงโอ้เป็นฝูงพี่ปื้มอยู่ใต้นี้โอ้เป็นร้อยเป็นร้อย นี่พี่ปื้มตรงนี้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปนู่นเร็ว เยอะมาก พี่ปื้มได้ไหม เยอะมาก นี่ตัวหนึ่ง ปลาช่อนเยอะมากโอ้โหนี่ โอ้โห
ได้แล้วแม่ได้แล้ว
แม่ดึงขึ้นแม่ดึงขึ้น
เดี๋ยวแม่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งไหม
อุ้ยแล้วมันจะได้ไหมเนี่ยพ่อ
ลูดขึ้นบกเลย
นี่ มันวิ่งอยู่ใน
ลูดขึ้นบกเลยแม่ ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไงพี่ปื้มได้แล้วตัวแรก โอ้ย แม่เสียงดังเลย เอา โอ้
นี่เขี่ยมาเลยเขี่ยมานี่ได้แล้วหนึ่ง
ได้แล้ ว โอ้มีเป็นร้อยมีเป็นร้อย หลังจากไม่เจอมานาน อยู่ใต้นี้หมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย เยอะมาก แม้แต่กล้องจะถ่ายไม่เห็นแต่มีเป็นร้อยเลยนะทุกคน
เจอแล้วอ่ะไม่เจอแล้ว
นี่เจออีกแล้วเจอ
ไปแล้วไป
อีกแล้ว พี่ปื้มมาดูเหมือนจะได้นะ พอได้อีกแล้วแล้วปลาช่อนเหมือนกัน แม่เอาอีกแล้วครับแม่เอาแล้วแม่เอาแล้วนี่ตัวใหญ่อยู่ใต้ท่อนี้พี่ปื้ม ท่อเนี้ย แม่ครับมาเอาปลาเร็ว
อยากให้พี่ปื้มได้สัก10 ตัววันนี้
นี่ ได้แน่นอนเยอะขนาดนี้ ตัวที่สองละนี่เรา เอาถังใสมาให้เพื่อนๆดูเลยนะวันนี้นี่2 ตัว นี่ตาแดงเลยนะทุกคนเห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว เราต้องไล่ให้เขาไปอยู่ตรงนั้นอู้เข้านู่นแล้วเข้าทางมุมแล้วอุ้ยเขามุดเข้าไปได้ โอ้ อยู่ใต้จานนี้เห็นไหมเห็นน้ำขุ่นๆไหมพี่ปื้มต้องตักจานไปด้วยนะ พี่ปื้มต้องจักจานสีเขียวนี้ไปด้วยนะปลาอยู่ใต้นี้เห็นไหมเห็นขุ่นๆไหม
เห็น
ตักเข้ามาชนข้อเลยพูดทั้งหมดเลยนะต้องทั้งหมดเลยนะเอ้ายก
ไม่ได้อะ
เอ้า อะไรอะพี่ปื้มปลา
ก็พี่ป้อมโยนใส่
พี่ปื้มช้าพี่ปื้มต้องหนีดิ ชืบหนีดิ
ไป
ปลามันอยู่ใต้จานขุ่นเลยอะอดเลย โอ้ยพี่ปื้มปลาตายช่อนตายใครตักใครตักช่อนตาย เหยียบเหยียบเหยียบ
เข้าสมิงพ่อไปแล้ว
ไปไหนแล้ว นี่เข้าสวิงพ่อมาแล้ว
ไหนดูดิ
ตายไหม
อุ้ยตายตายดิ
กำลังจะตายเร็วไปใส่นะถ่ายถังแล้วเร็วใครเหยียบหรือเปล่า
เอาไปใส่น้ำไปใส่น้ำ
เฮ้ยเกิดไม่ใช่
ไม่ใช่เขาโดนเราบี้เข้าไปหรอก
เขาน่าจะโดน เท้าเราเหยียบตอนที่เขาหมกตาย
ยังรอด
ยังไม่ตายใช่ไหม
ยังรอด
โอเค5 ตัวแล้วนะครับทุกคนแป๊บเดียว เรามาหาตัวอื่นเลยพี่ปื้มครับ
ยังไม่ตายนะแม่ตายแล้ว
แม่ได้อีกแล้ว
ไม่บอกอ่ะ
<laughs> เอาไปใส่
นี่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 สีสวยด้วย
ไม่ได้ทุกตัวไม่เอาแล้ว
เอาเลยครับไม่เอาครับนั่นไงเห็นยัง ระวังเหล็กนะนั่นไงนั่นไงเอ้าโอ้โห จับสวิงยังไม่ตรงเลย
แต่พ่อไม่ได้เล่นนานอ่ะแม่ไม่ได้จับนานนะ
ไม่เป็นไร
เอา เปิดให้แล้ว ช้อนดูช้อนดูเผื่อฟุกเข้า อยู่ใต้ดินเลยน่ะ เอาไหม
ท่าไหน
นี่ไงเห็นหัวเนี่ยโผล่อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะตูดขวดคาราบาว ท่าไหนเอาไง
ท่านี้
เอาแทงเข้าไปเอาเขายกแล้วขึ้นได้แล้วได้พอว่าได้ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
โอ๊ยไม่ได้เลย โอ๊ย
นี่พ่อได้เลยเอาพี่ปื้มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะ
พี่ปื้มตักท่าไม่ดีพ่อได้แล้วเนี่ย เห็นไหมครับทุกคนตายใช่ไหมแสดงว่าเขาหมกดินแล้วเราเดินไปเหยียบเขาแน่เลยนั่นไงตายแล้วอ่ะ
ใช่แต่เหมือนเขาเหมือนหางสะบัดบางที
ตายแล้วตายแล้วเขาน่าจะหมกดินแล้วเราเดินไปเหยียบ หงายท้องแล้วพี่ปื้มเขาหงายท้องแล้วเพื่อนๆ
ใช่เขาอ่อนแอมาก
เราพลาดไปเหยียบเขาหน่อย
ไหนอ่ะ
หงายท้องไปละ
นี่มาเอา
ปลาช่อนออกมาแล้วปลาช่อนออกมาแล้ว ช่อนน้อย โอ้เข้าไปในนั้นแล้ว อุ้ยอุ้ยไปนู่นอุ้ยสวิงพ่อติด
ที่กูไม่อยากลงน้ำอ่ะกลัวปิงอ่ะ
โอเคไปถ้างั้นไปปล่อยที่บ้านเรากัน
สวิงพังเลยอ่ะ สวิงติด
เหมือนมีปลาอยู่ในรองเท้าไปหมด
จริงเหรอ
โอ้
ลูกออสหรือเปล่า
ไม่ใช่ เหมือนเลยอ่ะ
นั่นไง เออไม่ใช่ไม่ใช่ปลาตัวอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
เอานะ
แม่อะไรมัน
อ้าว
อะไร
ปิง
ไหน
ปิง
ปิงปิงปิง
เหตุการณ์นี้พี่ปลื้มถูกปลิงเกาะนะครับ เกือบโดนดูดเลือดนะ
เอาออกแล้วออกแล้ว
ปลิงเขาจะดูดเลือดเราได้นะ
ยังไม่ได้ดูดยังไม่ได้ดูดยังไม่ทันดูด
ปกติพี่ปลื้มจะใส่รองเท้าบูทนะครับ
ยังไม่ทันดูดนี่มันอยู่นี่นี่
แต่วันนี้ดันไม่ใส่นะครับนี่นะครับ
วันหลัง
เวลาเราเดินลุยน้ำท่วม เราอย่าลืมใส่รองเท้าบูทนะ
ต้องใส่บูทมาด้วย
ไม่งั้นเราอาจจะโดนปลิงดูดแบบนี้ได้เลย
นี่มันอยู่นี่นี่ โอเคครับทุกคนวันนี้เราได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6ตัวตาย1ตัวเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับเพราะว่าน้ำเยอะ แต่ปลาเยอะ
ไม่ตาย
ตายไม่เหลือ
ไม่ตาย
ไม่เหลือ เขาน่าจะหมกดินอะแล้วพี่ปลื้มหรือเราหรือพ่อหรือแม่เดินไปแล้วแบะเลย
ไม่ไม่เขาตายของเขาเองธรรมชาติ
น็อกเลย
เขาตาของเขาเองธรรมชา
ใช่
ติ
พ่อไปเขาดิ้นแล้วอะ โอเคครับเดี๋ยววันหลังเรามาจับใหม่
ชะโดนี่ชะโด
เออเหมือนจริงๆอ่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน
เหมือนชาโดเหมือน
มันคือลูกชะโด
โอเคใช่พี่ปลื้ม
ปลาช่อนมันจะ
ปลาช่อนปลาชะโดจะมีลายข้าง
ใช่อันนี้ลายข้าง
ยาวๆเส้นยาวๆ
เนี่
นี่ไง
เส้นตรง
ยลายข้าง
เนี่ย
ต้องเป็นเส้นตรงยาวๆอย่างนี้ไม่ใช่
ไป
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยที่บ้านเราเหรอ
นี้ ปลาชะโด
ใช่ ตอนนี้บ่อปลาช่อนหลังบ้านเราปลาช่อนน้อยมากนี่นะครับวันนี้เราได้มาทั้งหมด6ตัวตาย1ตัวนะทุกคนวันนี้น้ำเยอะแต่ปลาเยอะมากๆพี่ปลื้มเกือบโดน
ไปจับโดน ปิง
ปลิงดูดเลือดเลยกลับมาเลยน้ำเยอะด้วยครับจับยาก
นี่ไงรอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเควันนี้ได้ปะ
ตายหนึ่งตัว
ใช่วันนี้ได้ประมาณนี้นะวันหลังถ้าน้ำลดกว่านี้สักหน่อยเดี๋ยวเราไปจับใหม่
อันนี้มันปลาชะโด
ปลาช่อน
ช่อนหนอ
ช้อน
เอามาเทียบกันนี้ ขอหนึ่งตัวดิ
เขาตายแล้วเขาสีดำไง ได้ไหมไม่ได้หรอกไวมาก
ได้
ปล่อยได้แล้วพ่อ
ตัวเล็ก ปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่ไงได้แล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยเทเลยเทเลย เทเลยเทเลยพี่ปลื้มเทเลยป้า ได้มาเพิ่มบ่อเราปลาช่อนน้อยมาก
นี่มาเทียบกัน มันไม่เหมือน
ตัวเดียวกันเหมือนกัน
ไหนเหมือนที่ไหน
เหมือน
เออเหมือนจริง
ตัวนี้ไว้ถ่ายรูป เทเลยตัวที่รอดนะเท ชื่อ
มีตัวไม่อยากไปด้วย
หมดแล้วโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ